ดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม RoV เช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาเล่นตัว Celestia เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็จะมาเล่นกัน ไม่ใช่นะคะทุกคนวันนี้จะเล่นตัว Celestia เรื่อยๆนะคะทุกคนจะเก็บแต้มมันนะแบบโลสามหนึ่งก็ทุกคน ก็จะมีอันนี้ IP 1นะทุกคน IP 1ลูบูก็ได้รีวิวไปแล้วแต่เราไม่ใช่ชื่อรีวิวแต่ว่าชื่อเล่นไม่มา รอลูบูน่าโกรธสุดเขาเกิดดูเลยส่วนมากลูบูมันแปลกมาก มาเลยค่ะทุกคนโอ้โหมันจะแฟดข้างบ้านนะมันจะแฟดตัวนี้นะแม่งวิ่งเร็วมากนะเขาแบบต่อยอัดหน้าผมทีเดียวตายนะ แต่ผมยังมีชีวิตรอดนะอัดคลิปทีเหรอใช่ไม่ใช่ว่าอัดคลิปแล้วมันจะตายได้ยังไง นั่นนี่ ก็จริงนะก็เขาพูดแต่ไอ้เดอะแฟตเขาค้นหาใหม่มันไม่เกิดแบบนี้แต่เมื่อกี้มาเกิด นี่ คืออะไร นายเป็นอะไรหรือเปล่าแฟน นายเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ อ๋อมันไม่อยู่ฝั่งนู้นดีกว่าเออมึงตายตายก็ตายไปโอ้โหดูคนมันกวนสติด มากเลย มาครับทุกคนนะนี่เช็ดอันนี้ก็เป็นโซนออฟเดตนะครับ นี่ครับ ก็เป็น รูนที่ ท่านอาจารย์กิจไง ท่านอาจารย์กิจไงให้มาเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ อย่าลืมกดไลค์ช่องกิจไงด้วยนะครับกับ อย่าลืมกดไลค์ช่องกิจไงด้วยนะครับ นี่เขาเป็นอาจารย์สอนเซเลสเทียนะครับนี่ผมถึงเล่นเป็นเนี่ย อะฮิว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 ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ รอนานแล้วเนี่ยโอ้โห รอนานเลยล่ะ การคนอื่นนี่ไงล่ะผมก็ เอ๊ะนี่คืออะไร คนนี่คืออะไร นั่นนี่ ช่างมันเถอะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ทิ้งไป แต่อันนี้ยังอยู่นะ ยังอัดคลิปอยู่นะ ทุกคนโล่ยังเขียวอ่ะไอจังไอ จังเลยอ่ะอุ้ยบางของเขาก็โล่เขียวนี่ ดูฝั่งนู้นพี่ นี่โล่ตัดไหนเนี่ยก็นี่ก็โล่นี่โล่นี่อุ้ยฝั่งนู้นจัดเต็มแต่ดูฝั่งเราสิโล่ น้ำเงินทั้งทีมแล้วดูฉันเขียวโอ้ยอยู่คนเดียวเศร้าจังเลย คนมันเลยวันนี้ก็จะมาตบ คน นี้กันเลยขอเชิญผู้โชคดีบัตเตอร์ไฟล์มาก้าและคนอื่นๆด้วยส่วนคนผู้โชคดีที่ผมเพียงแต่ เพราะฉันจะไปแต่ลืมมาฉันจะไปฆ่ามันเพราะมันฆ่าง่ายดีทุกคน
Minions will be deployed in 5 seconds.
น่าจะฆ่าง่ายดี พระเจ้ามันช้าก็เลยฆ่าไม่ได้ แต่ทุกคนที่ผมไปรีวิวนะมันเป็นแก๊กตาผมเคยเล่นไม่เป็นแก๊กแบบแก๊ก เลน Dark นะฉันจะเป็นแทงที่อยู่เลน Dark Slayer ให้ได้เลย พี่เนี่ย ฝั่งอีกฝั่งมันคงหัวเราะน่าดูโอ้ยแทงอะไรอยู่เลน Dark Slayer เพื่อนเอาแล้ว carry ก็เป็น support ให้ carry ว่าสุดฟาด นะถึงกับ ฆ่าฉัน ไม่ชอบไอ้นี่เธอ ฝั่งนู้นร้องไห้เนี่ย เอ้าลืมไปว่าสะกดไม่มีแล้ว ทุกคนป่าหายไปกับไอฟินิก What the fuck ไอฟินิก ผมว่ามาตาแรกก็อุ้ยเอาว่ะเขาเอาเลสไปแบกว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาเลสไปแบกแต่มึงไม่ได้ฆ่าเลยนะ อะไรกันเนี่ย เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนะครับ อันนี้คือมันอะไรของมันวะ ทำไมเน็ตของฉันมันเป็นอย่างอินเทอร์เน็ตก็ปกติดีนะแต่ทำไมเมื่อกี้มัน พุ่งแบบว่ามันบินแบบเปิดไปกี่เมื่อกี้มันมีคนแบบเห็นไหมมันบินแล้วก็แบบว่าไปข้างหน้าเลย แบบ เดินงงๆแบบเดี๋ยวนี้ แกนี่มันปีศาจร้ายได้เซเลสเซียกูเล่นมึงแท้ๆแต่มึงเอากูไปฆ่าเนี่ยนะ กูบ้าปะเนี่ย เล่นมึงนะแท้แต่มึงเอากูไปฆ่า what เป็นอะไรเนี่ยว่าเล่นเลนเนี้ยดีสุดแล้วดูดิแม่งมันลุมแต่เลนเนี้ยเป็นอะไร เออก็เลย คือแบบอะไร ก็คือว่าอะไรให้ทีที่แบบอะไร ไม่ได้ว่ะเหมียมันมาว่ะ อาเซนก้าไอ้เหี้ยคนมาดิมาดิ มาดิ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 ครับมาดิครับมาดิครับ อุ้ยชิบหายแล้วตายแน่ๆทุกคน ตาย ผมต้องไม่ตายไปแล้ว แล้วข้อเสียของการที่เซเลสเซียเจอเอเซนก้านะคะมันก็จะเป็นแบบว่าก็แบบนี้ก็ไม่ได้ พอคีเมื่อกี้สู้ได้นะคีที่เกิดทันเพราะว่าผมจะดูดเลือดคี มันเอา buff ผมไปแน่ๆ no ขโมย buff please ทุกคนไม่รอดจากแอสไม่รอดจากไอ้นี่เลย คือแอสเซนก้าโคตรรวย สรุปกูโคตรจน มันเสียดายเงินมันต่างแต่ว่าเงินฝั่งเราถ้ารวมกันแล้วก็เยอะกว่า
It's boiling.
บ้าเลย
Rally!
ไม่กระช็อกช็อกขโมยด้วยนะ
I'm the only one left. Just me. Blood is boiling.
Rally!
I had a family once upon a time.
Pursue the enemy. An enemy has been defeated.
กล้าทำไม โอ้ยไม่ได้ค่ะสถานการณ์ตอนนี้เกมมัน easy มากแล้ว easy ก็ดีแล้วอยู่ที่ ไม่สิ นี่นะตอนนี้ไม่สามารถสู้มาคาก้าได้ง่ายนะแต่ว่าถ้าไม่มีคีปให้เล่นก็นั่นแหละแพ้เพราะตอนใกล้ใกล้ตายแล้วมันยังแบบ เสียชีวิตอะเสียชีวิตมันก็ช้าอะเออแล้วดูมาคาก้าดิได้แต่มาคาก้าเขา เล่นมี ultimate ที่แบบมี
Your tower has been destroyed.
buff red มาหลอดแม่งโหด
An enemy has been defeated. Team has destroyed a tower.
แม่งเข้าไปยังป้อมใน เอามาหลอดฝั่งนู้น
It's boiling.
เราฝั่งนู้น
I'm the only one left. Just me.
ไม่สู้เรา
Can't say no.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยมันนี่ ขอนะขอด่าเพื่อนแป๊บ
You have been defeated.
ขออนุญาตด่าเพื่อน มันไม่เข้าเรา ไม่เข้าเรา ไม่เข้าเรา โอ้แทงปะเนี่ย แทงปะเนี่
An ally has been defeated.
ย
민청호랑이
ก็มาดิครับมาดิครับโอ้โหยมันแพ้อะไรยะ
Enemy has been defeated.
เงินค่ะทำไมทำได้ไหมไม่ได้ คิวก็ยังดีนะแต่เนี่ยมันไม่ได้อะไรกลับมาเลย มาเองครับ แรกมึงก็ตายละ เอาให้
Your tower has been
แบบว่ากูเนี่ยมาหลอกมัน แล้วมันมาหลอกมันไปขี้งกอะไรของมันเนี่ย ไม่เห็นมันกลัวอะไรสักอย่างเลยในชีวิตมึงชีวิตมึงมีอะไรน่ากลัวแล้วไง ฮะผีหลอกมึงเหรอ
Time.
ที่ก็
Your team has destroyed a tower.
ไม่ฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นที่ก็ป่าฝั่งนู้นแม่ง ไม่
Blood
รู้มัน
is boiling.
กูไปตีใครวะมีมันเม็ดเลือด
An enemy has been defeated.
It's boiling.
Clear minions in middle lane.